ให้กับผู้ศึกผู้บริหารสถาบันการศึกษา ผมต้องการโชว์ให้ถึงให้เห็นถึงพ่อแม่ของเขา ผมเข้าใจในวัฒนธรรมของบ้านเราพอสมควรว่า ถ้าลูกของเราจะไปทำงานณที่ใดที่หนึ่งเนี่ยถ้าพ่อแม่ได้รับรู้เลยว่าสถานที่ที่ทำงานนั้นเป็นอย่างไร ผมว่าจะเป็นสร้างความสบายใจให้กับพ่อแม่ในอีกระดับหนึ่ง ผมเองผมเป็นพ่อคนแม่คน ผมก็เริ่มเข้าใจ ว่าเอ๊ะลูกสาวผมมาขอบอกว่าป๊าหนูจะขอไปเรียนที่อังกฤษ ผมบอกบอกว่า no ผมไม่ให้ไป ผมจะให้ไปในกรณีว่าถ้า เราสามารถติด top สิบ ของอังกฤษได้ เช่น Oxford Cambridge มา มา discuss กัน ผมไม่กลัวที่จะส่งลูก ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่ทำให้ผมจน ถ้าส่งลูกไปเรียนนะครับ ผมไม่เชื่อว่าทำให้ผมจน ผมกล้าทุ่มถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น sorry ผมไม่ให้ บอกว่าอยากไปอเมริกานะว่ามาก็อยู่วอร์ตันเพนซิลเวเนีย นะ Harvard yes ไอ้อย่างนี้พ่อยอมจ่าย <laughs> ถึงไหนถึงกัน นะครับ แต่บอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่นั้นปั๊บ you ต้องเรียนเมืองไทยก่อน ปริญญาตรี แต่เมื่อจบปริญญาตรีเป็นปริญญาโทเมื่อไหร่ปั๊บหนูไม่ต้องมาบอก ป้าหนูจะขับไสไล่ส่งเอง ให้ไปเรียนต่อ นะครับ ตอนนี้เหตุการณ์มันจะพลิกผันอย่างนั้นนะครับ เป็นเรื่อง เอ่อสนุกสนุกที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็ว่าเออเพราะว่าครอบครัวจริงๆผมมองถึงสถาบันครอบครัวอย่างผมอย่างเงี้ยผมมันมาจากพวกอะไรนะครับ เด็กบ้านนอกอะ มาจากเมืองกาญแล้วก็มาทำฝั่งตะวันตกนะฮะมาทำงานฝั่งตะวันออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ อยู่ทางฝั่งตะวันออก